เจอแล้ว เรือเขียวๆเรืออะไรอ่ะเฮ้ยเรือเขียวๆเรืออะไรก่อน เรือผีปะ นี่ไง
Rexiz Shop นะ เอ้ยอย่าพูดนะ มีอยู่จริง ไอ้หนวดขาว ร้านดีๆอย่างนี้ก็ต้องเก็บไว้ใช้คนเดียวสิวะ แกจะกระจายให้คนรู้ไปทั่วทำไม ฉันก็รู้เหมือนกันอย่าว่าร้านเขากดเกม
กูรู้มาตั้งนานแล้วว่าร้านเขากด game pass rate 5
pass rate 5 ร้านดีๆแบบนี้เขารู้กันทั่วโลกกันทั้งนั้นแหละลุง มีแต่ลุงเท่านั้นแหละไปอยู่ไหนมา แล้วเขามีลูกค้าประเภทไหนบ้างวะ
แกล้งเป็นชายชาตรีแต่
เอาเป็นว่าร้านเขากด game pass กดผล rate 5ร้านดี แถมยังมีบริการรับฟาร์ม โคตรดี
ชอบ กัชชูบอยอ่ะทิบบันกัชกุมบอยอ่ะว้าว เฮ้ยมันเดินตามด้วยเหรอโคตรโหดก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม BXCez เช่นเคยท่านผู้ชมแล้ววันนี้ครับผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่ท่านผู้ชมที่มันมีอัปเดตผลบรูคมานี่มันเป็นผลของบรูคท่านผู้ชมแต่มันอัปเดตใหม่แบบหมดเลยนะท่านผู้ชมแบบโคตรโหดแล้วก็มารีวิวอีเวนต์ใหม่ด้วยท่านผู้ชมคืออีเวนต์ Halloween นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอีเวนต์นี้มันปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างท่านผู้ชมเริ่มจากนี่เลยท่านผู้ชมกัสซือบ่อยอที่ผมไปเปิดคลิปมาท่านผู้ชมซึ่งผลบุ๊กเนี่ยมันทำการ remodel ใหม่หมดเลยท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมเรามาดู skill ที่1กันนะครับว่า skill ที่1มันเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมมาดูกันเลย skill แรกท่านผู้ชมเป็น skill Z ท่านผู้ชมคือ mastery เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมตอนแรกอะ mastery F อะผมเห็นเป็น30เว้ยแต่ตอนนี้มันเพิ่มเป็น75แล้วมาเดี๋ยวเราลองดูกันครับผม skill แรกนะครับจะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ทำการแช่น้ำแข็งเหมือนเดิมท่านผู้ชมแต่ดูมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill ใหม่ไป ปึ้ม เฮ้ยอย่างนี้เลยท่านผู้ชมคือมันพุ่งไปแบบเมื่อกี้เลยเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมอันนี้ลองแบบไกลๆนะ อ่ะ นี่พุ่งไปอย่างนี้เลยท่านผู้ชม skill Z นะครับจะเป็นการแช่แข็งศัตรูนะครับแล้วก็ทำความเสียหายตอนที่แช่แข็งด้วยเดี๋ยวผมลองบอทให้ดูอีกทีนึงอันนี้ผมรีวิวให้ดูก่อนต่อไป skill ที่2ท่านผู้ชมจะเป็น skill กีท่านผู้ชมจะเป็นแบบว่า skill แบบเหมือนระเบิดพลังในระยะใกล้ๆตัวนะท่านผู้ชมเป็นวงใกล้ๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ skill X นี่ เฮ้ยโคตรสวยดูเอฟเฟกต์ที่มันทำมาท่านผู้ชมมีผู้ชมเห็นผีปะมันมีผีลอยขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่อีกรอบนึงรีวิวให้ดู2ครั้งเลยอันนี้รีวิวใกล้ๆน่าจะได้อยู่ท่านผู้ชมมา1 2 3อ่ะอันนี้ถ้ากดคืออะไร คืออะไรอ่ะเบจิต้าเหรอเบ่งพลังอ่ะท่านผู้ชมมากดเลย เว้ยคือมีเอฟเฟกต์ผีแล้วก็ระเบิดพลังรอบๆตัวท่านผู้ชมทำ damage เนี่ยเป็น skill แบบ AOE ด้วยท่านผู้ชมคือแบบโดนทุกคนเลย skill ที่1ก็เป็น AOE นะต่อไป skill ที่3ครับ skill C ท่านผู้ชม นี่ เป็น skill เหมือนแบบห่อพลังกลิ่นปาก <laughs> คือเป็น skill ห่อพลังกลิ่นปากท่านผู้ชมก็คือถ้าเรากด skill เนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบการที่เราผลักศัตรูออกไปอ่ะแต่มันไม่ได้ผลักไปเลยนะท่านผู้ชมมันจะเป็นเหมือนผลักแล้วมันติดอยู่กับ skill แบบของเราอ่ะท่านผู้ชมอย่างเช่นแบบเนี่ย เนี่ยเฮ้ยโคตรโหดต่อไปท่านผู้ชม skill V เดี๋ยวผมจะลอง skill V ให้ดูเลยท่านผู้ชมลองกด skill V ปึ้ม จะเป็นการสร้างย่างอะไรล่ะโอ้ จะเป็นการสร้างย่างโอ้ทำไมมันติดคำว่าย่างวะท่านผู้ชมจะเป็นการสร้างร่างแยกเงาท่านผู้ชมเป็นแยกเงาของเราท่านผู้ชมที่เราสามารถกด skill ไหนก็ใช้ skill ตามเราหมดเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะอ่ะ มันจะมีแยกเงา เมื่อกี้มันจูบกันทำไมอ่ะมันเป็นเกย์เหรอแยกเงา BXCez ที่เป็นเกย์ท่านผู้ชมมากด skill หนึ่ง เห็นปะ มันใช้ skill ตามหมดเราหมดเลยท่านผู้ชม เนี่ย ก็คือใช้คูณ3เลยอ่ะ เนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงแล้ว skill หมัดอ่ะผมจะลอง skill หมัดให้ดูนะครับว่ามันใช้ skill ตาม skill หมัดหรือเปล่าอ่ะกดไปเลยท่านผู้ชมลอง skill หมัดดู skill หมัดไม่ใช้ท่านผู้ชมใช้แค่ skill ผลโอ้ถ้าแบบว่าใช้ skill แบบทุก skill นะท่านผู้ชมน่าจะโคตรโกงนะเดี๋ยวลองเป็นแบบไอ้นี่ไหมดาบไหมท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบ triple คาตานะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดเลยกดเลยบึ้ม ถือดาบเฮ้ยไอ้ถือดาบตามเราด้วยท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองกด skill ดู อ๋อมันถือดาบอ๋อมันจะใช้ดาบที่เราใช้นี่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คือถ้าเราถือหมัดอะไรเนี่ยท่านผู้ชมเงาของเรามันก็จะใช้ตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราจะถือดาบอะไรอ่ะเงาก็จะใช้ตามด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวลองปืนดูว่าปืนได้หรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองทุกๆอันเลยนะ อ่ะปืนได้ไหม ปืนเหมือนจะไม่ได้นะท่านผู้ชมอ๋อปืนน่าจะไม่ได้ท่านผู้ชมน่าจะได้แค่หมัดกับดาบท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill ของบรูคที่ปรับมาใหม่แล้วก็ skill F นะครับท่านผู้ชมจะเป็นการพุ่งไปอย่างนี้นี่โคตรเท่แล้วแบบ เห็นไหมเหมือนเราเป็นผีด้วยนะมันจะแบบเป็นเงาเงาอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ skill F เนี่ยจะใช้ได้เรื่อยๆเลยท่านผู้ชมใช้แบบได้ตลอดเลยอ่ะท่านผู้ชมคือแบบว่าดีมากเพราะว่าแต่ก่อนท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบทิ้งร่างเงาเราไว้ใช่ไหมท่านผู้ชมแบบว่าคือเรากด skill ใช่ป่ะท่านผู้ชม skill 1กับ skill F เนี่ยคือร่างเงาของเราอ่ะมันจะตกไว้แล้วก็ทำให้แบบเป็นเป้าหมายการโจมตีได้ง่ายท่านผู้ชมก็คือแบบว่ากึ่มอ่ะเป็นผลกึ่มแต่มันปรับใหม่โคตรโหดเฮ้ยโคตรเอากัชชื่อโบโยแล้วผมแยกเงาพันล่างอ่ะ เนี่ยไม่ถ้าผมยืนนิ่งๆอ่ะเขาจะรู้ไหมว่าผมคือตัวไหนท่านผู้ชมอ่ะลองดู เนี่ยถ้าผมถืออย่างเงี้ยอ่ะ เนี่ยถ้าผมยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยเขาจะรู้ไหมว่าผมตัวไหน ไม่มีทางรู้ท่านผู้ชมคือของแท้ไงแล้วก็มันมีไอ้นี่อัปเดตใหม่มาด้วยท่านผู้ชม Halloween นี่ท่านผู้ชมเห็นกล่องข้างบนไหม มันจะเป็นกล่องสีดำๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบว่ากล่องที่สามารถเก็บแล้ว1มีสิทธิ์ได้ผลปีศาจ2ได้เงินมากขึ้นแล้วก็ได้กระดูกด้วยท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองเก็บดูนะซึ่งเราเก็บกล่องเนี้ยมันก็จะมีผีมาด้วยท่านผู้ชมอ่ะลองเก็บดู นี่มันก็จะ spawn ผีมาอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นปะ โอ้ยเป็นผี Boogeyman กับผีอะไร ฟังหลังตา โอ้ย นี่ไงลองผลใหม่เลยท่านผู้ชมนี่มันจะเป็นการแช่แข็งท่านผู้ชมขออภัยด้วย แช่แข็งอย่างนี้อ่ะทำ damage ก่อนแล้วก็นี่หลังจากตอนที่มันแช่แข็งอ่ะมันก็ทำ damage อีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม skill ที่2ดูให้ดูเลยท่านผู้ชม นี่เป็นการระเบิดพลังอย่างนี้เลยต่อไป skill ที่3ท่านผู้ชมจะเป็นการผลักศัตรูไปอย่างนี้เลย นี่ โคตรแจ่มอะไร โอ้ นี่ไงแย่งเอาพลังไปดิท่านผู้ชมมีคนมาช่วย นี่ไงระเบิดพลัง ท่านผู้ชมผมขออนุญาตใช้ skill นี้ใส่พีฮันเตอร์นักล่าค่าหัวอันดับหนึ่งหรอ ผมไม่ตายผมไม่ตายท่านผู้ชม นี่ไงระเบิดพลังคือร่างเงาเราก็เบิดพลังมาด้วยท่านผู้ชม เรียกมาใหม่ดี เฮ้ย เงาผมโดนเงาผมโดนให้นี่เราให้เงาเราไปสู้ท่านผู้ชม ปล่อยไปเลยพลังอย่างนี้โอ้ยโคตรแรงระเบิด นี่ไงพีฮันเตอร์นักล่าค่าหัวอันดับหนึ่งจะเจอผมไงท่านผู้ชมขออนุญาตเลยนี่ท่านผู้ชมเงาเราสามารถรับ damage แทนเราได้นะเรียกเงามาใหม่ท่านผู้ชมโคตรโกงโคตรโกงอ่ะนี่ อย่างนี้เลย โอ้ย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  ว้ายโอ้ยเงาเรารับ damage แทนเลยอ่ะโคตรโกงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเคผมน่าจะตายแล้วล่ะท่านผู้ชมแต่แบบเพื่อนผมมันยังไม่ฆ่า ดูเพื่อนผมมันฆ่าได้ skill อย่างนี้หรอเดี๋ยวผมโทรเรียกเพื่อนผมก่อนว่าเขาต้องการอะไรที่เขามาฆ่าผมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮัลโหลคือคุณมาฆ่าผมทำไมอ่ะผมกำลังรีวิว skill ใหม่อยู่เลยนะคุณพีฮันเตอร์นักล่าค่าหัวอันดับหนึ่ง คุณรู้ตัวไหม
ไม่รู้ตัวเลย
<laughs> นี่กำลังบอกท่านผู้ชมว่าแบบมันมีอัปเดตมาใหม่คุณพีฮันเตอร์มันมีไอ้นี่ด้วยท่านผู้ชมเรือเป็นซากเรือหักปรักหักพังหลังจากที่เราเดินทางออกจากเกาะท่านผู้ชมแต่อยากให้คุณพีฮันเตอร์พาไปดูเดี๋ยวเราสุ่มผลก่อนว่าเราได้ผลไหน1 2 3โอ้ยผลใหม่ผล rocket อ่ะให้แล้วกัน <laughs> มาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูก่อนว่าอัปเดตใหม่ที่แบบมันเจอซากเรือปรักหักพังเนี่ยเห็นบอกว่ามันเจอได้จากการเดินทางไปเขตอันตรายไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูคุณพีฮันเตอร์คุณพร้อมไหมนักล่าค่าหัวอันดับหนึ่งไอ้พร้อมแต่คุณก็ต้องพร้อมอยู่ดีคุณลงมาที่เรือผมเรือลำใหม่พูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยเรืออะไรอ่ะ
แล้วนั่นเรืออะไรอ่ะ เขียวๆอ่ะเห็นไหม
เจอแล้ว เรือเขียวๆเรืออะไรอ่ะเฮ้ยเรือเขียวๆเรืออะไรก่อน
โล
เรือผีปะเฮ้ยเรือผีจัดการเรือผีก่อนเพื่อน <laughs> เอาเรือผีก่อน
ทำไมเรือผีมันแปลกๆอะพี่
ทำไมเรือผีมันมองเห็นได้แบบล่องหนอย่างนั้นเลยอ่ะใช่ปะเพราะอะไรโอ้ย เรือจะพังคนนึงถ้าเรือพังแล้วก่อนจะหายปะ
ไม่รู้กูตีก่อนมันตีได้
อุ้ยเรือเหลือ 22เรือเหลือ6เรือเหลือ6เอาเรือพังเลยเกาะไม่หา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 ย
แล้วเรือก็พังเลย เฮ้ย ไอ้บีมัน drop กระดูกด้วย
ใช่หรอ
drop กระดูกอะไรไม่รู้เต็มเลย
แปลงร่างเป็นพระก่อนจะตายอุ้ยปลาฉลามเยอะมากเพื่อน จะตายเพราะปลาฉลามช่วยเคลียร์ปลาฉลามหน่อยไหนเอ้ย
drop กระดูกอะไรเต็มเลยอ่ะ
จะตายอีกแล้วจะตายอีกแล้วโอ้ยเรียบร้อยเอ้ยอะไรอะ
เนี่ย drop กระดูก
ดับโบนกับอะไรอะ
อะไรอีกเอ็กเอ็กท็อปเอ็กท็อปอะไรวะ
เอ็กช็อก X Talk คืออะไรไหนด่วน X Talk ไม่เจอนะนี่อันนี้ก็คืออัปเดตใหม่ท่านผู้ชมเราก็เจอแบบนี่ซากปรักเรือหักพังอย่างนี้เลยมีอะไรบ้าง น่าจะมีกล่องอย่างเดียวปะ
ไม่มี
กล่องมีกล่องให้เก็บแล้วก็มีเรือเมื่อกี้ใช่ปะมันจะเสกเรือมาก็จะมีกล่องแล้วก็มีเสกเรือมาท่านผู้ชม เป็นเรือแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรเรือผีปะเพื่อนที่เจออะ
ใช่แต่ตีมันไม่ทัน
เรือผีตีแล้วก็ได้กระดูกใช่ปะ
ตีไม่ทันอ่ะเริ่มหายก่อนอ่ะเริ่มหาย
อ้าว อ๋อเรือมันหายนี่หว่าลืมไปเราโจรสลัดกำลังมุ่งหน้าไปที่
ก่อน
Sea of Thieves ของเราเอาเลยไหมเราไหนๆเราก็เจอแล้วเสร็จสิ้นมาที่เรียบร้อยเจอซากเรือแล้วอีเวนต์ใหม่ ไปเลยไหมเพื่อนนี่ท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันเจอซากเรือแล้วก็จะมีกล่องอย่างเดียวเดี๋ยวเราลองมาตีกันดีกว่าว่าเราจะได้เป็นอะไรบ้างเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่เวลาตี
ลองไปแลกไอ้นี่ปะไอ้มีกระดูกปะเพื่อนถ้ามีกระดูกอยู่55น่ะ
เออ ถ้ามีอยู่281
สองนี่เดี๋ยวลองไปแลกดิเผื่อแบบมีของใหม่มาเพราะเขาบอกว่า NPC มีของใหม่มาด้วย นี่เหมือนไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ที่ซาสึเกะมันพ่นไฟออกมาเขาเรียกว่าอะไรนะคาถาไฟเหรอ
กระทุ่ม
คาทุ่งเหรอใช่เหรอ
<laughs> กระทุ่ม ไม่ใช่ ไม่ใช่กระถาไฟอะไร
<laughs> มั่วและคาทุ่ง
กระทุ่มเรื่องของมาดาระ
<laughs> นี่แลกแยกเงาพันล่างได้แค่3ล่างไปก่อนละกัน พุ่งเลยพุ่ง3คนเลยนะนี่ ปึ้มอย่างนี้เลยนี่ผักโคตรโหดได้ผลอะไร <laughs> Transformer ยักษ์ผลอะไรอะผล smoke เหรอโอเค ผล smoke เฮ้ยนี่เจอกล่องใหม่เจอกล่องใหม่เก็บ
ไหนวะ
นี่ไงกล่องใหม่เนี่ยเอ็งเห็นปะ
มากูไม่เห็นนะกูเห็นมันกล่องธรรมดา
ใช่เหรออ๋อเห็นไม่เหมือนกัน โอ้ shit holy shit มาขึ้นไปดูก่อนมีอะไรบ้างปึ๊บ
สุ่มได้กี่ทีนะ
ฮะ
สุ่มได้10 ทีใช่ไหม
สุ่ม ได้10ทีต่อ2ชั่วโมงยิ่งมีกระดูกเยอะก็ยิ่งสุ่มได้ไหนลองสุ่มดูก่อนนี่ NPC มีของอะไรบ้างมีรีเผาคืนค่าพลังแล้วก็มีสุ่มเหมือนเดิมเป๊ะเลยเฮ้ยมันปรับหรอสุ่มได้20ครั้งเลยหรอใช่ปะ
รู้กูสุ่มก่อน
เนี่ยสุ่มได้20ครั้งเลยต่อ2ชั่วโมงตอนแรกอะเป็น10
นี่ไง สุ่มปุ๊บทีเดียวได้เลย
เฮ้ยขอมั่งนี่ไง fragment <laughs> บัมอ้อได้ EP คูณ2มาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผม BXCez ด้วยครับผมแล้วก็อีเวนต์หน้าอะไรจะมาใหม่อีกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูท่านผู้ชม EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมกระถายยักษ์พันล่าง ขออนุญาตแปลงร่างสักรอบหนึ่งแล้วกันนะนี่ไงนี่ เน้นๆอย่างนี้เลย โอ้ ขอ PVP ท่านผู้ชมดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะมาท่านผู้ชมมีคนใช้ผลเดียวผมด้วยนะนี่ผลรุก มาเริ่มเลย ไป พุ่งไป ไปไหนมานี่เฮ้ยพุ่งก่อนนี่ คราวนี้ก็แยกไม่ออกเลยว่าเงาใครคือเงาใคร ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ก็สู้ยากหน่อยเพราะว่าเรามีอะไรแยกเงาพันล่างไงล่ะ นี่ไง จัดไปแค่นั้นแหละท่านผู้ชม ไปลาก่อนแล้วเจอกัน บาย